สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนโนะแมะแซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับสู่ช่องสำราญดิงจา
ดิ้งจ้า
โอ้
เฮ้ย
เรียกร้องกันเข้ามาเยอะ
เฮ้ยเอ๊ะเอ้ย
ขึ้นเหนือแอวเหนือ
เดี๋ยวขอ อนุญาตดมกินกันนะพี่น้อง
รู้จักไหมรู้จักไหม
บอกเขาซิคืออะไร
กินเครื่องเทศแพกเหนีย
ครับหมูครับผม
นี่อันนี้ดิ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
อ๋อนี่เหรอมีขาวกรอบ
เฮ้ยนี่ดิ
ลู่
ลู่ นี่พี่น้องลู่
ลู่
เหนือแต่
แค่
เนื้อ
จ้า
นั้นเลยนะ
แต่อันนี้คือเขาไม่ได้เขียนนะว่าเป็นลู่เนื้อหรือลู่หมูก็ไม่รู้ไม่ได้ถามเขา
ส่วนใหญ่ลู่อ่ะพี่เจอจะเป็นหมูนะ
คันลู่ตามต้นตำรับเขาอีหลีนะ
จะเป็นหมูวะ
เป็นหมู
ลู่หมูสด
ไม่แต่ว่าแถวเนี้ยส่วนใหญ่เห็นเขาชอบ adapt เป็นลู่เนื้อกันเยอะไงเพราะว่าคนแถวนี้อาจจะใจไม่กล้าเพราะจริง
เอาบ่อ๋อ
มันจะคล้ายๆกับสุพรรณที่กินอะไรเลือดแปลงอ่ะ
เลือดแปลงเป็ดนี่
คล้ายๆ อืม
ที่อย่าลืมผสมกันนะ
ก็นี่ไงเครื่องใส่ชุบชุบชุบมันจะไม่เหมือนกับลาบเหนือนะลาบเหนือเขาจะสับจนเหนียว
เดี๋ยว ขออนุญาต บอกน้องนิกกี้บอกน้องๆก่อนหรือพี่น้อง FC ก่อนว่า เมนูนี่คือแบบ บ่เคยกินมาก่อนเลยนะ
เหรอ
เคยกินแต่แบบที่ว่าเขา เป็นคืออย่างเป็นข้าวไว้เป็นลาบเหนียวหรืออย่างไปเรียกนะ
ลาบเหนียว
อันนั้นมันลาบเหนียวไง
แต่ว่าขั้นแบบแนวนี้นี่ โอ้โหบ่เคยแตะมาก่อนบอกอีหลี
โอ้มารับของเร็ว
เดี๋ยวนะ สิเอาไหนก่อนเนาะวันนี้เนาะ
ก็
ไผมาลัก
เนี่ย
ไลน์แมนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไผมาลักมานี่ไผมาลักข้าวเหนียวไผมาลักข้าวเหนียวมาที่นี่โอ้ยมีมือลักข้าวเหนียว
ผี ผีขโมยข้าวเหนียว
โอ้เนาะ
ลูกก็จะเป็นเครื่องในส่วนใหญ่ก็จะลวกสุกใช่ไหมแล้วก็มีน้ำพริกลู่กับ
แมน กับ
น้ำพริกลู่กับหมูสับเปล่าวะ
มันมีพริกแกง ของเขา
มันมีเครื่องน้ำพริกเขาอะแล้วก็ใส่เลือดแล้วก็เนี่ยใส่พวกนี้
เครื่อง
เขายังไม่ปรุงเลย
มือแต่ทางไหนไม่
เดี๋ยวปรุงก่อนดิ ก็จะใส่นี่นี่
โอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้
นี่นี่
เป็นกากหมู
กากหมู
อันนี้เป็น
มีกรอบ
มีกรอบ เดี๋ยวนะ
มีกรอบก็ใส่เลยให้มันชุ่มๆ
บอกได้เลยโอ้ย
เขาเคยกินหรือเปล่า
ใส่เลยบอกว่าเคยกินโอ้ยดีน้อง
พี่หน่องเคยกินพี่หน่องต้องสอน
ใส่หมดเลยใส่หมดทุกอย่าง
แต่ที่เคยกินเขาไม่มีเครื่องกรอบให้กูอย่างนี้นะ
เทเลยนะ
เอาอันนี้ผมเคยเห็นมีกรอบเคยเห็น
มีกรอบ
เทไปเลยไอ้เทไปเลย
โรย อย่าใส่หมดเก็บไว้แก้มมั่ง
เขาบอกว่ามันต้องใส่หมดจะ
ใส่หมดใส่หมดใส่หมดเดี๋ยวคลุกทีเดียว
เฮ้ยเอา
อันนี้อะไรอ่ะ
มากินแล้ว
กระเทียมดองกระเทียมดอง
กระเทียมดองกระเทียมดองนี่เขาให้ใส่หมดเลยวะ คลุกแล้วชิมก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช้ได้นั่นนะปะ
เผื่อใส่อะไรไม่ถูกใจ
เหรอมันก็ดูน่ากินอยู่นะน่ะ
ผัดหมี่ตัวนี่
ต้องยอนตะต้อง
เลือดหมูเหรอ
อันนี้ตัวสั่งใช่ไหม
ยอน
ไม่รู้ว่าเป็นเนื้อ
เออ
ไม่รู้หมูก็ต้องเลือดหมูแหละ
เขียนความ
ไม่เขาจะใช้เลือดหมูสดอย่างเดียวเลย แต่ที่เหลือก็สุกแล้ว
โอ้ยพลาดเมื่อกี้วะ ลืมซิมก่อน ลืมซิมเมื่อกี้
แล้ว เลือดที่ใช้เนี่ยห้ามเป็นเลือดขยำตะไคร้มานะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะต้องเป็นเลือดที่สด
เพราะ
เขาบอกว่ามันจะขึ้นวุ้นปะมันจะแข็งปะ
อืม
เดี๋ยวนะ
ต้องเป็นเลือดสดอ่ะต้องไม่แข็งอ่ะ
พี่น้อง
ไม่ใส่เกลือ
มาเดี๋ยวลองซิมเบิ่งก่อนมันจะเป็นอะไรรสชาติ
โอ้ยคำโตๆไปเลย
มาพี่น้องเอาแล้วโอ้ยเดี๋ยวเปิดก่อนพี่น้องเปิดก่อน
มีเปิดกล่อง
รู้
ตักที่ต้องแบบว่าสดเลือด
มาพี่น้อง คำแรกแหกหมาน
นี่สียังไม่โหดนะ
เดี๋ยวเขาคุยกันไม่ได้ยินแล้ว
ที่สุพรรณลาบเลือดคือเลือดสดนะไอ้หมูสดนะ
อันนี้ เฮ้ยเจ้านี้กลิ่นมะแขว่นยังไม่แรง ยังไม่เหนือจัด มันจะแปลกๆ
เดี๋ยวนะอันนี้คือผมโมโหนะผมว่า
แต่ที่ผมกินอ่ะแคบหมูอ่ะเขาแยกกินเขาไม่ได้รวม
อันนี้แบบน้ำมันไหลไปบอกเฮ้ยที่ว่ามันพอดี
ไม่เขาชอบเลือดเยอะ
เขา ซดน้ำกันเออ
ว่า อันนี้เทเลยบ่
ผมว่าใส่แล้วหวานเลยนะอันเนี้ยแล้วแต่พี่นะ
เดี๋ยวลองชิมมาก่อน
โอ้กระเทียมดองอ่ะอ้าย
ใส่แล้วมันจะหวาน
เออคนใช้หวานแท้แหละหวานเลย
พริกอะ
เผ็ดเลยนะ
หรือว่าที่จริงเขาใส่เพื่อให้มันหวาน
อ่ะตอนนี้รสชาติเป็นยังไงคนดูทางบ้านไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
รสชาติ
ผมว่ามัน ดูนะเพราะว่ามันไม่เคยกินมาก่อนอ่ะมันบอกรสชาติ
เขาจะงงๆอยู่ คือรสชาติมันอะ
เดี๋ยวคือ คำหนึ่งก่อนนะ
รสชาติมันตอนนี้ก็คือ กลิ่นมะแขว่นนำ กลิ่นมะแขว่นนำมาก่อนเลยตอนนี้ รสชาติเหมือนลาบเหนือแต่ว่ามันจะจางกว่าหน่อยนึง
เออ
ใช่ไหมมันจะไม่ค่อยฉุนเหมือนลาบเหนือ
แม่นว่ะ กินเครื่องเทศเขาโอเค
ถามว่าคาวไหมไม่มีกลิ่นคาวเลย
มาข้าวแต่ว่า
เพราะว่าสิ่งเดียวที่สดอ่ะคือเลือดและเลือดดูเหมือนเลือดจะแบบขยำมาแล้วด้วยผสมเกลือมาแล้วแบบนี้ ไอ้พวกนี้สุกหมดแล้วนะไอ้หมูชิ้นพวกอะไรพวกนี้มันสุกหมดแล้ว
อันนี้เขาอันนี้มาแล้วเขาลวกมาแล้วเขาต้มสุกมาแล้ว
ลวกแล้วก็ ใส่กับน้ำพริกลูก
ก็จะมีดิบก็คือมีแค่
เลือด อย่างเดียว
หมู
อันเนี้ยน้ำพริกนะเนี่ย
เนื้อ บ่แม่นนี่ บ่แม่นน้ำพริกนี่ อันนี้บ่แม่นน้ำพริก
น้ำพริกกับหมูสับ
บ่ เออนั่นแหละหมูสับหมูสับ
แต่ว่า อันที่ใส่แคบหมูอย่างเงี้ยผมยังไม่เคยกินเพราะว่า ส่วนใหญ่ที่ผมเจอที่เหนือเครื่องเขาอะ <coughs> เครื่องทอดเขาอะจะเป็นแค่หอมเจียว
อืม
มันจะไม่ใช่แคบหมูอย่างนี้
อือหือ
อืม
มันจะเป็นหอมเจียวตะไคร้ทอดอะไรก็ว่ากันไป
หรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่ผมว่าแล้วแต่ร้านมากกว่า
เออน่าจะแล้วแต่ร้านแล้วแต่จังหวัดพร้อมบ่
อืม อืม
แล้วแต่ละจังหวัด แต่ว่าโดยรวมก็ สิคล้ายๆกัน
ตอนนั้นกินที่ไหนวะหางดงวะ เอ๊ะไม่ใช่หางดง
อืม
ลงมาจากปายอะ
เดี๋ยวเนาะ
อะไรจะเข้าเชียงใหม่
คันที่ใส่พริกอีกกับเผ็ดเลยแหละ
ก็จะเผ็ดโดดไปเลยคราวนี้
อืม มันก็จะกินยากเลยบัดนี้
ไม่เหมือนของอีสาน
บ่เหมือนบ่
ทางอีสานเขาจะ ออกไปทาง ส้มก็คือก้อยมะนาว
คันส้มก็คันก้อยมะนาวไปเลย
หรือไม่ก็ก้อยขมไปเลย
ก้อยขมไปเลย
แต่อันเนี้ย รสชาติจะนัวออกเค็มอาหารเหนือสังเกตจะเป็นแบบนัวๆออกเค็ม
อืม
ใช่ไหม
อันนี้ก็จะออกส้มกับบ่ส้ม
เขาไม่ค่อยทำส้มเท่าไหร่อย่างลาบเขาเหมือนกันลาบเขาก็ไม่ออกส้มนะ
เออ แน่น
ก็นัวออกเค็ม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แน่ ฮือ
แจมมาเข้ามากินได้เลยไม่ต้องแอบซ่อนทำไมอ่ะ
แน่
ประหลาดดีฮะ
รสชาติแปลกใหม่ใครๆก็ทานได้
ประหลาดเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นชิ้นๆนี่คืออะไรหนังหมูมันหมูเหรอ
หนัง
เทสซิ
ก็ใช้วิจารณญาณนะบางคนก็กินนิยมอย่างนี้อยู่แล้วภาคเหนือ
อืม มันเป็นอาหารพื้นบ้านของเขาคือเขาเปรียบเทียบกับทางอีสานก็เป็นก้อย
อยู่นี่คือมันหมู
เป็นลาบเป็นก้อย แต่ทางเหนือก็จะเป็นลู่
อืม
คือจะเป็นอย่างลาบเหนียวเขาอย่าง
ลาบควายสับอะไรเงี้ย
ล่าสุดไปกิน
อืม
แต่ลาบกับลูก
ลาบเหนือใช่ลาบเหนียวอ่ะอร่อย
ของทางเหนือเขาจะเด่นที่ เขาเรียกน้ำพริกลาบน้ำพริกลูก พวกนี้เขาจะทำเป็นน้ำพริกลาบน้ำพริกลูกไว้ตำไว้เอาไว้สับ มันมีขายนะเว้ย
เธอชิมดิ
เอาชิมเลยไม่คาว
เมนูนี้เธอเรียกร้องให้พี่สำราญกินอ่ะเธอต้องชิมแล้ว
คุณไม่คาวถ้าคุณหลับตานี่คือก๋วยเตี๋ยวหมูตกเลย
กูให้กินหมดแหละอะไรที่แม่งแปลกๆอ่ะ กูจะกินชิ้นไหนเดียวเนี่ย
ตักรวม
เอาเลย
นะมันตักรวม
ผมไม่กินข้างในอะดิ
ไม่มีข้างในเลย
แล้วนั่นนี่อะไรอ่ะ
อันนั้นมีน้ำมันหมู
โอ้มันหมูแดกทำไมอ่ะ
อยากให้อ้วน
เฮ้ยคุณกินหมูดิบเดียวเหรอ
เออ
กินแค่หมูนี่
เออเนี่ย
โอ้คุณโคตรโหดเลย
มีหมูดิบด้วยเหรอ
อ่ะใส่นี่ให้หนึ่ง
หมูสับหมูสับ
เอา
หมูไม่รู้เรื่อง
อ่ะนะ
เออ
แล้วแหละ
เฮ้ยขมใช่ไหม
อ่ะ
ฮะ
เอาแล้วบ่ได้ยิน
ฮะ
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 <laughs>
อ้าวมันเป็นอาหารแบบ
เอาง่าย
อ่า
วัฒนธรรมของเขา
ๆกินอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อันไหน
อันเนี้ย
<laughs> ใบมะกรูด
มะกรูด
กบหมด
เออ
เฮียใบมะกรูดเยอะมากกบหมด
ก็ผมแปลกใจว่าเอ๊ะ
แล้วก็
เป็นยำถือใบมะกรูดหลายที่ขนาด
มะกรูดกบหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็กรอบๆเหนียวเหนียวหมูหวานหวาน
อืม
ไอ้เหี้ยคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวกันนะเนี่ย
ก็บอกว่า
เออ
เนาะ
ก๋วยเตี๋ยว
คันว่าแบบฮ้อนๆนะ ก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่
เฮ้ยเขากินเย็นบ้านเนี่ย
เขากินเย็น
เออเขากินเย็น
ไปเจอบางร้านอ่ะ หมูเพิ่งออกจากตู้แช่มาโอ้โหเย็นแบบ
สดชื่นไง
มันไม่รู้ที่ปกติเขากินสดชื่นอย่างนั้นหรือเปล่า
กินสดชื่นน่าจะกินสดชื่นรู้ไม่ได้กินร้อนถ้าร้อนมันก็สุกหมดเลย
อืม
รสชาติไม่ได้แย่กินได้
รสชาติ
มันไม่คาวไง
แต่ว่ากินเยอะไม่รู้จะแน่ใจเปล่าว่าเราไม่เคยกินไง
บ่ข้าว
มันไม่คาวแล้วก็มันไม่เขาเรียกอะไรมันไม่เหม็นเหมือนอย่างวัวอย่างเนื้อวัวจะมีสาบใช่ไหมบางคนไม่ชอบกลิ่นก็คือกินไม่ได้แต่อันนี้คือไม่มีกลิ่นเลย
ไม่คาวสักนิดเลย ไม่คาวสักนิด
คุณกินไปมีแต่ตะไคร้กับความหวาน
มีแต่ไอ้มะกรูดเนี่ย
มีแต่มะกรูด
มะกรูดเต็มไปหมดเลย
อันนี้มัน
หวานนะ
ไหนมา
หวานออกหวาน
หวานหวาน
ซิม
เหมือน
ไป
สักคำสิ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ทางหวาน เออไปทางหวาน
มาเปิดตำหน่อย เฮ้ย นี่เลือดมันสุกแล้วไง
ไปทางหวาน
เลือดมันสีสุกแล้วไง
ไม่สุกไม่สุกไม่ใช่เหรอ
เลือดสีมันเปลี่ยนแล้วมันไม่ได้แดงชัดแล้วเลือดมันสี
อ๋อตอนแรกมันแดงใช่ตอนแรกมันแดง
ใช่ เลือดสีมันเปลี่ยนแล้ว
ทำไมมันเปลี่ยนได้ไงอ่ะ
มันสุกแล้วสีนี้
อันนี้เขาหยำมายังหยำมาแล้วมั้ง
เนี่ยน่าจะหยำสีนี้คือสีสุกแล้วเนี่ย
แต่ตอนแรกมันแดงกว่านี้นะนี่มันออกดำๆ
มันคลุกอันนี้ดิคลุกอันหลายอย่างนะ
ใส่พริกใส่อะไรเหรอ
เฮ้ยแต่เลือดมันดูไม่ข้นนะเหมือนผสมมาแล้วป่ะ
เนี่ยให้พริกมาเพิ่มมาทำไม่เผ็ดอ่ะ
ผมว่า
เลือดผสมให้จาง
อืม
เขาผสมแหละนึงกี้
ใช่ไหมพี่สำราญเลือดผสมมาแล้วล่ะผมว่า
ขั้นเลือดคนๆมันเสียนี่คนอีก
ไอ้มันนี่คืออะไร
มันหมู
มันหมูแล้วแหละ
มันหมู
มันหมูคือกากหมูหรือว่ามันหมู
ก็มันหมูเลยแหละ
มันหมูเลย ผมมันกากมันหมูเอ้ยมันกากที่เป็นกรอบๆนะ
เหรอ ลองซิมเบิ้ง
ก็แปลกดิ
เหมือนคุณกินน้ำพริกกากหมูราดน้ำอ่ะ
อืม
เหมือนไหม
ถ้ากินแรกๆมันจะกรอบใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันไม่กรอบแล้วใช่ไหมพอมันแช่อยู่ในเลือดนาน
มันเริ่มเซ็ง
แต่เนื้อไม่มีกลิ่นคาวเลย
บ่มีก็ยอมรับว่า
ไม่มีเลย
มันก็ไม่มีกลิ่นคาว
ไม่มีเลือดเลยใส่สีผสมอาหาร
<laughs> เอาเหรอ
อันนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดเอง
เขาทำขาย
ยอม ร้านเขาเฮ็ดขบวนการเขาโอเค บ
เฮ้ย่
มีกลิ่นคาวบ่อีหลีบ่มีกลิ่นคาวเลย
เนี่ยกินข้างในไปชิ้นนึงเนี่ยตับหรือเส้นจีไม่รู้อันเนี้ย
เมื่อกี้
กรึบๆแต่ไม่มีกลิ่น
ใคร ใช่ใครที่เคี้ยวใครมีฟันแล้วเคี้ยวมันนะเวลาน้ำมันมันแตกมันหอมนะ
นะ
เวลามันแตกผสมกับเลือดนะพี่ลองกินดิแล้วเอาย่ำให้มันน้ำมันมันแตกอ่ะมันอร่อยนะมันหอม
มันเป็นมัน
ย่ำคือแบบเดินย่ำนั่นนี่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ย่ำแบบย่ำนา
อ๋อ
เดี๋ยวย่ำหน้าให้
โอ้ยโหดซะละน้องตัวนี้
นั่นแหละอร่อยพี่
อร่อยเลย
ใช่มันจะแตกออกมามันจะแบบอีกรสชาติหนึ่ง
อันนี้
อร่อยแบบงงๆ
ที่สุพรรณมีแปลกกว่านี้อีก
บ่
อยากกินเดี๋ยวทำให้กินนะปะเดี๋ยวไปให้เขาทำให้กินผมทำไม่เป็นหรอก ลาบเลือด ใช้หมูดิบ
อืม อืม
ใช่ใช้เลือดสด แต่เครื่องใน เอาไปลวกแต่เนื้อเป็นเนื้อสด
ก็คล้ายๆกับอันนี้แหละแต่ว่ามันไม่ได้เป็นน้ำพริกลู่เฉย
ใช่เป็นพริกเลยเป็นเลือดเลย
ใช่ไหม
เต็มคำเต็มคำ
เลือดขยำตะไคร้ราดเลย
ฮะ
เต็มคำ เต็มปากเต็มคำ
ลาบเลือด
มันจะฝากไปให้โอ้
<laughs> ลองชิมแบบเต็มคำยัง
อยากกินไหม เดี๋ยวจะได้ให้เขาทำ
โอ้โห ที่ตักมาน่ะก็เต็มคำทุกคำอะนะ
เหรอเต็มคำหมดเลยเหรอ
เออ
โอ้เดี๋ยววันไหนไปสุพรรณเดี๋ยวให้พี่สำราญไปกิน
ทำให้กินเลยใช่ไหม
ลาบเลือด
สดๆเลยปะ
สดๆเลยเดี๋ยวให้ย่าทำให้ต้อง
หมูใช่ไหม หมูหรืออะไร
หมู
เดี๋ยว
ย่าตายไปแล้ว
เฮ้ย
ก็จะทำได้ไงก็ย่าที่ตายไปแล้ว
มึงพูดอะไรเนี่ย มีย่าหลายคน
อ๋อโอเค
อ๋อเออ
ให้ย่าบ้านนาเขยทำให้
เออก็บอกหันตัวบอกย่า
เฮ้ยทำอร่อยมากเลยนะ
อ๋อโอเคโอเคครับผม
ข้างในมีหมดเลยมีปอดมีอะไรเงี้ย
คือหมูใช่ไหม
หมู
แต่ดิบทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่
อ้าวเหรอ
ใช่
โหโหดว่ะ
โหดมากบอกเลยที่นี่ยังเบะเบะเลย
จะดีเหรอ
ไอ้เหี้ยเครื่องในดิบเลยนะ
เครื่องในดิบ
ไม่ดีหรอก เฮ้ยไม่ดีหรอก
อืมแต่พี่เคยกินไหมอร่อยใช่ไหม
โอ้ยกินประจำไปสุพรรณทีก็ซื้อกิน
อร่อยฮะ ถ้ามันสดๆแล้วจะหวานแหละ
อร่อยมากเลือดนี่แบบเป็นสีแดงมันริมๆอ่ะ
โอ้ย
พี่ชาก็จะพาไปกินบ้านเขาทำ
ลาบเลือด
อันนี้แบบอีสาน
เอามาทำไมอ่ะ
อะไรเอ่ย อันนี้เนื้ออุ้ย
ว้ายเนื้อกินไม่ได้อ้าย
อุ้ยเนื้อเอ้ยโดนไม่ได้อุ้ย
อ
มันก้อยี
มันก็ตัดกันนะเดียว
ไม่ให้ดูไงว่ามันต่างกันเยอะไหม
อ๋อให้ดูเฉย
ต่างกันเยอะต่างกันเยอะ
อ๋อ
ไม่หมายถึงรสชาติอะถ้ากินอะต่างกันเยอะไหม
เฮ้ยแต่อันเนี้ยถ้าเลือดไหลๆอ่ะอันนี้ก็ใกล้เคียงนะแต่ว่ามันขมมาเฉยนั่นนะ
หลายๆไม่เลือดหลายๆจังหวัด
เพราะนี่เขาเฮ็ด มัน
กินไม่กันไม่ได้ท้องเสีย
กินรวมกันเหรอ
อ้าว
เออ
ใครสอนวะ
ไม่รู้ความเชื่อที่คิดเอง
ตัวห้ามกินขมห้ามกินเปรี้ยวถ้ากินเปรี้ยวห้ามกินขม
ใครสอนมันหลักการ
คือว่ากินซุ่ม ซุ่มเนื้อหรือว่าหมูที่ว่าดิบเนี่ยส่วนมากที่กินทั้ง
ซุ่มเนื้อ
เมนูอีสาน ทางเหนือสิบ่ค่อยได้ โอ้โหแทบ
เขาก็มีเมนูดิบอะทางเหนือแต่ว่ารสชาติมันจะไม่เหมือนทางอีสาน
อืม เออแหละส่วนมากที่ ถนัดแบบเมนูทางอีสานมากกว่า
ทางเหนือนะถ้าไม่หอมสมุนไพรนะก็ออกนัวออกเค็ม
อืม อืม
ทางอีสานจะไปเปรี้ยวกับเผ็ดใช่ป่ะแล้วมันก็ขมต้มเนื้อขมอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ทางเหนือลาบไม่ค่อยเปรี้ยวนะลาบไม่ใส่มะนาวเนี่ย
ออกเค็ม
อืม
ออกกลิ่นเครื่องเทศแล้วก็เค็ม
เออ กินเข้มอีหลีอันแต่ก่อนน่ะตอนที่เฮ็ดงานโรงงานอยู่อ่ะเคย
เออ
ตอนนั้น
แต่คน
ซื้อเขากิน
มีเมียเหนือ
ฮะ
จ้าต้องเคยมี
มีเมียเหนือ
เหนียเหนียเหนีย
เมียเหนือ
เหนือ
มีป่ะมีป่ะ
เหนียเหนียเหนีย
เคยมีไหมเคยมีไหม
เป็นไงเป็นไง
ฮะ
เป็นไงเป็นไงเค็มไหม
ก็ปลาแรมปลาแรมอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่กินรสชาติ
หมายถึงเขากินเค็มไหม
อ๋อเค็มเค็มเค็ม
เขาติดเค็มหรือเปล่าเออ
เค็ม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 
เมียทำเมนูอะไรกินตอนนั้น
ฮะ
ทำเมนูอะไรกิน
ไอ้มึงจะถามดูโอ้โหจะเอาให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยบ่โอ้
เพราะว่า
เสีย
พูดถึงเรื่องเก่าไม่เป็นไร
เออเรื่องมันผ่านไปแล้วไง
ฮะ มัน บ่เป็นไรดอก
เออมันไม่เป็นไรหรอก
แต่กลับไปเดี๋ยวเป็นทุกที่
อืม
ทำไม
แต่ผู้หญิงนี่พูดเรื่องเก่าไม่ได้นะ
อ่ะ
ไม่ได้เหรอ
อืม
ขึ้นเลย
เอาเหรอ
เอา
เออ
งั้นพูดต่อพูดต่อ
เอาเรื่องใหม่เรื่องใหม่
<laughs>
เริ่มไหมอีหยังอีกอยู่นี่
งั้นเดี๋ยวเอาเรื่องเก่ามาเริ่มใหม่จะได้
เออเรื่องเก่ากับเรื่องใหม่
จำบ่ได้แล้ว
โอ้ มันบ่มีหรอก
อ๋อตัดบทไปเลย
คนที่จำบ่ได้มันบ่มีหรอก
จำบ่ได้แล้ว
ตัดบทจำไม่ได้เลย
มันอยู่ลึกๆในเซลล์ความทรงจำ
ไม่เคยจะลืม
<coughs> เฮ้ย
ไม่เข้าไปกินแบบ เมนูทั้งบ้านเขาอาจจะ มันจะออกเข้มมันปะ
ผมว่าอาหารเหนือออกเค็มเผ็ดเค็ม
แต่อันนี้ บ่เข้มรสชาติปานกลาง
<coughs> อันนี้ออกหวานไม่รู้หวานอะไร
อืม จักว่า
หวานอะไรนี่เปล่า
หวานเลือดแหละ
หวานน้ำพริกหรือหวานเลือดมั้ง
ไอ้กระเทียมดองอะไรอย่างงี้ป่ะ
หวานเลือดด้วย
ยังไม่ได้ใส่เลยกระเทียมดองอ่ะ
ไม่ใช่เขาอาจจะปรุงมาแล้วไง
อ๋ออาจจะปรุงมา
อืม
แต่ว่าเอาอันนี้ใส่มาให้เพิ่มไง
แล้วมีส่วน
หวานเลือดด้วยแหละ
นะ
ผัดสีหวานที่ว่าอัน
นี่เราเข้าสู่ยุคกินเลือดแล้วหวานแล้วเหรอเนี่ย
ไอ้คือยังเอิ้น อันพริกแกงที่เขาเอามาราดเนาะอาจจะส่วนผสมตรงนั้น
ก็มีส่วนเพราะว่าไม่รู้ว่าพริกแกงลู่เขาตำยังไงน้ำพริกเขาเรียกน้ำพริกลู่หรือพริกแกงลู่เลยแหละ
นะ น่าจะพริกแกงลูกละมั้ง
แต่รู้ว่าเขาตำไว้ก่อนนะเป็นเครื่องเขาตำไว้ก่อน
อืม
ถูกจริตไหมถูกจริตเราไหม
อื
น่าจะไม่ถูก
ม
มันไม่ค่อยได้ มันไม่ค่อยได้กินอ่ะมันแทบไม่ได้กินเลยว่ะมันก็เลยแบบ
ไม่เคยกินหรอกเนี่ย
มันก็เลยแบบ
ผมเคยกินไม่กี่ครั้งนะลาบเหนือแต่ผมก็ยังว่าลาบอีสานทำอร่อยกว่า เพื่ออาจจะเพราะลาบอีสานถูกจริต
น่าจะถูกจริตมากกว่า
แต่ผมกินได้หมดนะลู่
อืม
ลาบเหนียวซ่า ซ่าอร่อยซ่าควายอร่อย
ซ่านี่มันคืออะไรนะ
โอ้
ซ่าอารมณ์เหมือนก้อยอ่ะไม่ได้สับออกมาเป็นชิ้นอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเครื่องเขาเยอะ
เหรอ
มีตะไคร้มีอะไรเต็มไปหมดเลย
ไม่รู้จักว่ะ
เออแต่แบบอันถ้าเมนูทางเหนืออันเครื่องปรุงเขาอะอันไหนเครื่องเทศเขาอะหลายอีหลี
เครื่อง เทศเขาเยอะ
อืม
อย่างทางฝั่งอีสานนี่ก็ต้นหอม
ต้นหอมผักชี
ผักชี
สะระแหน่หั่นน่ะ
<coughs> แต่ทางเหนือก็จะมีผักแบบ มีมะแข่นมีก็ไออะไรเต็มไปหมดเลย
เอ อมาแคนมาแคน
กลิ่
ไอ้
นมันก็จะหอมไปอีกอย่าง
มาแคนเป็นตัวเขาเรียกเป็นตัวอะไรเป็นตัวชูตัวนำอะเนาะมาแคนน่ะเนาะ
อืมอืม
ใช่
อืม
มะแข่นนี่ปลูกไม่ได้ใช่ป่าวะต้องเก็บป่ะต้องเก็บในป่าป่ะ
จากดื้อ
ไม่รู้ว่ะ
FC คอมเมนต์มาใน FC ทางเหนือก่อน
ไม่รู้ว่า เขาคอมเมนต์หน่อยไม่รู้เหมือนกัน วันนั้นดูช่องไหนวะที่บอกมะแข่นปีงมันจะออกสักที
อืม
แล้วมะแข่นสดอาหารกินยากส่วนใหญ่ที่เก็บก็จะเป็นมะแข่นดองใช่ไหมที่เอามาทำอ่ะ
ไก่ทอดมักแขวนอะไรเงี้ยที่เคยไปกินอ่ะนะ
มันก็เป็นลูกกลมๆเล็กๆใช่ไหมมะแข่น
หึ
เปรี้ยวๆเปล่าวะ
ไม่รู้แต่กลิ่นอ่ะถ้าได้กลิ่นอ่ะคือรู้เลยว่านี่คือมะแข่น
ซ่าซ่า อารมณ์คล้ายๆหม่าล่า
อ๋อเหรอ
แต่มีกลิ่น ซ่าซ่าช้าๆนิดหน่อย
ฝั่งใต้ก็จะเป็นเผ็ดเค็ม
ทางใต้ไม่ค่อยกินดิบเนาะ
ไม่เขาปรุงสุก
กินปลาไงส่วนใหญ่เป็นปลาดิบ
อุ้ยอันนั้นมันสด
ปลาคางเหลือง
เคยแล่เคยตกปลาไอปลาเหลืองอะที่อยู่ตามหาดทรายอะได้แล้วก็หุ้ยซาซิมิแล่กินเนี่ยแต่ลืมไปว่าไอ้คัตเตอร์ที่เอามาแล่นั่นคือแล่ปลาหมึกเหยื่อไว้ไง
อ๋อ
บ่เป็นหยังดอก
โอ้โหมันคาวกระจุยเลย <laughs> ไม่รู้กินสดได้เปล่า
ถ้าสดๆอะกินได้หมดแหละ
มันเป็นๆเลยนะเพิ่งตกได้ตัวแค่นี้เองตัวมันเล็กๆปลาตัวไม่ใหญ่มาก
เป็นๆอะกินได้หมดแหละ ตัวอะไร
ปลาข้างเหลืองปลาเหลืองเขาเรียกปลาเหลืองปลาทรายอะไรสักอย่าง
อ๋อปลาทรายเหรอ
เขาบอกเอามาทำต้มส้มอร่อย
อือหือ
แกงส้มอ่ะต้มส้มของฝั่งใต้นี่คือแกงส้ม เจ้าวะแกงเหลือง มันสักอย่างเลยอะแกงส้มแกงเหลือง
แกงส้มเหลือง
ไม่รู้เหมือนกันที่เขาใส่มะละกอมีปลาสดอ่ะ
นี่ว่ามาวันนึง บ่ได้ยินเลยทางเนี่ย
แกงเหลืองแกงเหลือง
ฮะ
บ่ได้ยินเลยเด้
อ่ะฮะ ฮัลโหล ไม่ได้ยินเลย ที่ผายหูบอบแล้วข้างนึงโอ
บ่หยอกพี่น้องหยอก <coughs> ปกติคือเก่า
อ่ะไปดีกว่า
ไปพี่น้องเมนูนี้ก็ถือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อร่อยแบบ
ฮะ
พี่อยู่ต่อผมจะไปแล้ว
เอาบ่
เอาป่ะ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
อร่อยแบบงงๆ เรากินได้
ถามแอมบ่แอมแต่ว่าจะได้คือว่า
คือรสเขาออกกลางๆ
แมน
เราก็ไม่กล้าจะใส่พริกเพิ่มเรากลัวเผ็ด ใช่ไหมกลัวแสบท้องอีก
บ่ย่านสิเอาเครื่องปรุงอันอื่นลงไป
นะเขาให้พริกขั่วมาเยอะเขาโอเค
ย่านมันสิผิดสูตรของเขา
อืม
อ่า
ก็เลยเขาก็เอาแค่อันเครื่องเทศที่เขาให้มาเขาใส่ไปแค่นี้
อืม
สิใส่พริกลงไปย่านสิมันเผ็ดอีกยังสิกินยากอีกบัดนี้ก็เลยแบบเอาแค่นี้
ถ้าถามความกินเข้าไปแล้วมันอร่อยไหม ก็อร่อยแบบ
แปลกๆอ่ะ
แปลกๆเพราะว่า
คือว่าอย่างละ
ด้วยความที่เราเห็นแบบว่า อย่างลาบเลือดใช่ไหม
อืม
สมองคิดไม่เผ็ดก็ขมเอ้ยไม่เปรี้ยวก็ขม
อืม
แต่ที่ออกนะสดชื่นนะ
แต่อันเนี้ย กินไป
อืม
รสมันนัว
เออเออ
อันนี้มัน
รสมันนัว
สดชื่นด้วย
อันนี้เครื่องปรุงเครื่องเทศเขาอยู่กึ่งกลางพอดี
แล้วก็ไม่คาวเลยอันเนี้
บ่ได้ แม่น
ไม่ขาวไม่
ยคือแปลกมาก
แต่ยอมรับเขาขบวนการเฮ็ดของเขา
ไม่เผ็ด ไม่ได้เผ็ดเพื่อกลบแต่ว่ามันไม่คาวเลย
แม่น ถูกต้องบ่ข้าว
สมุนไพร
ปกติเราจะปรุงเผ็ดจัดใช่ไหมแบบขมจัดเพื่อกลบคาวอันนี้คือไม่คาวเลย
แม่นถูกต้อง ถูกต้อง แสดง
สมุนไพรช่วยได้เยอะ
แล้วก็เครื่องในไม่มีกลิ่นเลยอันนี้โอเค
ถูกต้อง
เยี่ยมเลย
ไม่ใช่เครื่องใน
ข้างนอก
พลาสติก
พลาสติก
วัด ได้รู้ตับเนี่ยตับ
โอเคโอเค
เนี่ยเส้นจีเนี่ยไม่คาวเลย
เออดีว่ะ ทำยากนะที่ไม่ให้ข่าวอ่ะ
ยาก
ต้องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม
มันมีกลิ่นเส้นจีเว้ยมันรู้เลยกินแล้วรู้เลยมันคือเส้นจีแต่มันไม่คาว
อย่างครับเนี่ย
โอเคโอเค
ของต้องได้สดพอสมควร
แต่ว่าคันสมมุติว่าเฮาบ่เอา ซุมเครื่องเทศลงไปผสม ตักนี่กินแล้วเอานี่แก้มก็สิออกอีกอรรถรสนึงบ่คือเก่า
มันต้องมีผักแก้มของเขาอะที่มันผักอะไรผมอธิบายไม่ถูกอะ
มันก็มีแค่นี้แหละผักนี่ก็มี
ครับ
โหระพาอย่างทั่วไปแหละมันอันนี้
หรอ
พี่ป้า
นอกจากสิหามาต่างหากแค่นั้นเอง
แก้มเขาน่ะ
ไม่เป็นไรลืมเอาเข้าฉาก
เดี๋ยวแป๊บ
ไปพี่น้อง
สงสัย
อิหยังนี่
ปกติแหละผักส้มตำ
โอ
โอ้ก็ผัก้
ก็นี่
นี่ดินี่ก็อันเดียวกันนี่อยู่นี่
ประกาศฮีนอยู่ว่าขาดอะไรไป
ผักกาดหินนั่นน่ะผักกาดหินแล้วก็นี่ผักกาดนี่ผักกาดขาว
ใช่ไหม
ก็ทั่วไปแล้วผักแก้มกับผักแก้มทั่วไปหั่นล่ะ
ใช่
มันก็ผักแก้มกับมันก็คือกันกับทางอีสานเฮาล่ะบ่ได้แตกต่างดอก
ใช่ ใครจะไม่ใครกินอะไรแปลกขนาดนั้นนะ
ประกาศฮีนผักแพรวทั่วไปปกติ
ไปไป
ไปพี่น้องอิ่ม
แต่ถ้าเกิดเป็นพี่สำราญเขาจะใส่พริกใส่มะนาวใส่น้ำปลา
เออก็นั้นมันสูตรทั้ง
มันจะรู้สึกว่าอ่อนเครื่องใช่ไหม
มัน
เออ มันจะแบบกลางๆกลางจัดเลยอะ
แต่ว่าคันกินหลายคนนี่อันนี้บ่แน่นะคือว่าเขาเพิ่งกินแค่ EP แรก อย่าง EP ต่อไปอาจสิแบบโอ้โหเฮ้ย
เราบินไปกินต้มตำรับดีกว่า
โหยหา เดี๋ยวเอาไว้โอกาสนะขั้นได้ไปขั้นได้ผ่านไปทั้งคุณ
ไปลองหลายๆร้านจะได้รู้
โอเคไปพี่น้อง คันมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หลายๆเด้อพี่น้องเด้อก่อนจากกันก็มีอย่างไรฝากไว้คือเก่าพี่น้องมักสำราญน้อยๆแต่มักดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั
สวัสดีครั บ
บ
บักบอ
โคตรมักเย้